ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ก็จะกลับกันแล้วครับนะ พอดีไปเลาะสะพานมามื้อนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งานน้ำปลามันครับ มาอ่ะพอดีมีควายพอดีครับนะ ควายเอ่อไม่ขายนะ ครับ แม่เงี่ยมมา เดี๋ยวเลยจะจัดให้พอดีเพิ่นมาลงน้ำครับเนาะ เอามาลงน้ำ ยามแรง เอ้ย อ่ะขยับตึกตึกตักตัก อยู่ อันนี้ก็มีงัวครับ ฮะ บ่บ่แม่นเสี้ยนเบ็ดไปใส่ไปใส่หมอง พอบัดนะครับนะพอบัดพอเตเลี้ยงน้ำกันนะครับนะ ที่เพิ่นไปน้ำกันคู่หูกันแต่ว่า เพิ่นบ่ค่อยได้ปล่อยงัวมาหลายครับนะ เออ เออ ใส่น้อยยางกลับเลยไป เออ นี่มา ไปไป ไอ้มันมานั่งคือแท้ มันบ่จืดบ่
เขาไม่เรื่องห้องนางอยู่
ที่
ไม่เกิดดอกไม่ห้องนางอยู่
นี่ในทีมงานเพิ่น
เราควัน
โอ้ยอย่ามาดุดหัวน้ำเขาเฮ้ย บัดยามมีหญ้าคือบ่เลี้ยวมอง มักคันมีหัวนี่แม่นเอ้ยพี่ คุกเข่ากินจังซี่ตัวพุ่น เอ้ยเฮ้ย ไปเลย ไปเลย เฮ้ย โอ้ยน้ำบักอย่างหลาย แซ่บอยู่นี่ครับ แร่ธาตุอาหาร ครบอยู่ที่นี่ ครบจบที่เดียว โอ้ยน้ำบักยางพามายังน้ำ
ไปยังไรเจ๊
<laughs> มันบ่เลี้ยวครับมันบ่เลี้ยวเอ้ย เอ้ย เอ้ยอย่าไปส้นเสาไฟมาเด้อนั่น เอ้ย ไปเลย เอ้ย ไปครับ เอาสิกลับแล้วบ่ โอ้ โอเคกลับกันครับ เอานี่เอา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  เฮ็ดยังกันครับนี่เฮ็ดยังกันครับนี่ โอ้ผูก็ผูครับ ขั้นเขาขั้นเขา น้ำมาแล้วครับน้ำมาแล้วครับนะ หน่อยก็มีวันไปแล้วครับเนี่ย อีกไม่ถึงอาทิตย์ครับ อีกไม่ถึงอาทิตย์นี่ครับขึ้นมาพี่แล้วครับพี่ ถนนขางโนนม่วงเอาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับด้านข้าง นี่ครับน้ำเต็มแล้วครับทางเขาเขา ทางเข้าเต็มไปด้วยน้ำครับ ด้านข้างนี้ก็เต็มไปด้วยน้ำครับนี่ เขาตรงนั้นเห็นครับที่ง่วงมากไปครับเรียบร้อยครับน้ำกินไปแล้วครับนะ น้ำท่วมหายมิดแล้วครับนะ มิดเลย นี่ครับด้านข้างนี่ครับแม่นครับนี่ล้านนี่ก็ ทำให้ท้องรัดก็เรียบร้อยครับนะ มานี่ วันเดียวนะครับนะเมื่อวานมายังยังเข้าไปได้อยู่ถึงต้นย่างอยู่ครับนะ ต้นมะม่วงอยู่แต่ว่า มื้อนี้มาพี่ขึ้นพี่ครับอีกมื้ออื่นครับนะ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงลุ้นกันไปครับนะ เดี๋ยวมากยางทายครับอาจจะตึกตึกตักตัก จักหน่อยครับนะ อาจจะ เว้นไปอีกโดนครับหลังจากมื้อนี้ที่ปล่อยก็น่าจะเว้นอีกโดนเพราะว่า ฝนอาจจะมาอยู่พายุ เขาเนาะฝนพายุน่าจะมา ก็ เพราะอากาศอบอ้าวยามกลางวันนะครับนะถึงสิบ่มีแดดจ้าแต่อบอ้าวแสดงว่าฝนต้องตกยามคืนครับนะ อ่ายามคืนยามเช้าก็ บ่ได้ออกมาครับฝนเขานำๆมาสั่นสองลูกนะ ก็ห่อเบิ่งไปแต่ว่าระดับน้ำขึ้นมาเรื่อยๆครับเพราะว่าน้ำทาง เหนือน้ำทาง ภาคกลางทางโคราชทางหยังก็มาเนาะ น้ำซี่ก็ไหล ตัดขาดมานะทางน้ำซี่ก็มามุ่งก็มุ่งครับนะแล้วน้ำมันคือขึ้นมาเรื่อยๆครับนะนี่ด้านข้างครับ ถ่วมเหมือนกันครับนี่ น้องซิมเราก็ เนาะ พื้นที่น้องซิมน้ำตัดขาดแล้วครับถนนน้ำท่วมแล้วครับนะ น้ำเชื่อมไปแล้วครับนะ น้ำเชื่อมเข้าไปเรียบร้อยครับตรงนั้นเป็น เป็นคอนกรีตครับตรงนั้นจะน้ำตัดเรียบร้อยอ้าวสี่โมงแรงครับนะ นี่ก็จะ นั่งไปลงไปหน้านะครับนะ ไม่ใช่แปลงนี้นะครับแปลงที่ติดกันนะครับ แปลงลงไปนี่ครับนี่น้ำเต็มถนนแล้วครับ ไปนี่น้ำท่วมเรียบร้อยครับ น้ำตัดเขาแล้วเขาหน้าเรียบร้อยครับนะ ไป ไปไป เอาดูไป ไปดู เป็นนั้น เวลาครับสี่โมงแลงครับกลับคอกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย จัดหนักจัดเต็มให้แต่ละตัวครับโดนแซ่ไป นะ ทำมากลับครับ เฮ้ย ด้านข้างครับนะน้ำครับนะ น้ำมาหมดแล้วครับนะพื้นที่เขา ปีนี้น่าจะท่วมถนนเส้นนี้ครับนะถ้าเรารอลุ้นกันครับนะถ้ามีถ้าท่วมไม่รีก็มีโอกาสครับ อาจจะมาถ่ายให้ดูนะครับนะ ก็ น้ำท่วมถึงใน ถนนเส้นนี้บ่แน่ครับนะ เออ เอ้ย การเฮาพยายามเบ็ดคือเอา
เห็นตะเวนบ่
ไอ้แต่เป็นบ่เห็น
เห็นตะเวนบ่
บ่ เฮ้ย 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 ครับตรงนี้ เป็นทางเข้าหนองสิมนะครับนะ ด้านนี้ทางเข้าหนองสิมนะ เฮ้ยเฮ้ย ถ้า น้ำท่วมก็จะมาตรงนี้เคยท่วมครับเนาะ โอ้ย โดนเถื่อครับจะน้ำท่วมตัดเข้ามานี่แล้วครับนะ ท่วม สูงสุดก็นี่ครับตัดเข้ามานี่ใกล้แล้วครับนะ ก็จะตัด ความบริเวณนี้นะครับนะ เข้าไปนี่เลยหอดปลาป่าครับนะหอด นี่ปลาป่าตรงนี้นะครับนะ ที่ท่วมแห้งที่สุดนะเท่าที่เคยเห็นนะครับนะเท่าที่เคยเจอมากก็จะอยู่ที่ปลาป่าตรงนี้ครับ นี่เราไฟสุดเนี่ยเห็นนี่ ปีนี้ อาจจะเป็นเช่นนั้นนะครับนะอาจจะท่วมมาถึงนี่ก็ได้บริเวณนี้ก็น่าจะท่วมมืดครับนะ นักครับถ้าท่วมนี่ก็ขึ้นนะครับฮอด หลังบ้านเลยครับสามสิบฟ้าเพราะว่า ในเขตหน้าจะเป็นอ่างแองนะครับนะ เป็นหลุม น้ำเข้า มืดครับนะก็จะเหลืออยู่พุ่นครับ แปลงปล่อยด้านบนนะครับแปลงปล่อยด้านล่างก็อาจจะน้ำเพื่อน เนาะเขาถึงบ้านเลยครับนะ ปีนี้ เพราะว่าน้ำมาเร็วครับ น้ำมาเร็วมากปีนี้อาจจะเห็นให้มีปัญหาครับนะ ไปไป เขามาหนีแล้วครับเขามาหนีกับเขาถึงบ้านครับ ระดับทางก็จะสูงขึ้นด้านนู้นอยู่ครับนะเดี๋ยวต่ำมานี่ นะครับมันจะโน่นอยู่นี่ครับส่วนมากก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเนาะ ปีที่ท่วมที่เคยพบเจอนะครับอยู่ประมาณที่ให้เบิ่งเมื่อกี้ครับนะ ครับนะก็จะเหลือพื้นที่เขาก็อาจจะเหลืออยู่ สายละบันนี้จะท่วมมาท่วมเหมือนกันนะครับน่าจะท่วม ต่ำอยู่ครับนะมันบริเวณ ศูนย์กักโตเนี่ยเป็นเป็น เป็นดอนปูตาของหมู่สิบสามนะครับนะ อาจจะท่วมเหมือนกัน เด็กมาเลี้ยงแต่ควายเขาดูแล้วครับเมื่อมันไปควายกับเขา นะ นี่ครับ น้ำจากมาหอดนี่ปลาป่านี่นะครับนะ อ่ะไป ตรงนี้ก็จะเข้ามาหมดแล้วครับนี่ หนักครับปีนี้หนักนะครับนะ ครับอ่ะ ก็เข้าพื้นที่นี่ก็คือ จะเข้าบ้านกันแล้วครับมื้อนี้อ่ะอาจจะ รอบนี้อาจจะ ปล่อย ได้บ่กี่มื้อครับนะแล้วก็สิยาวเลยครับนะถ้าระดับน้ำขึ้นเรื่อยๆนี่ก็คือยาวเลยครับบ่ได้ออกมาทางนี้แล้ว เออ บ่จังไดออกมาก็สิ พามาย่างจักหน่อยแล้วก็กลับครับนะบ่ได้เลี้ยงเป็นมื้ออาจจะมาจักชั่วโมงนึง จังซี่นะมาลุยน้ำก็กลับเผลอๆอาจสิบ่ออกมาเลยครับนะเพราะบ่มีประโยชน์ครับ มีขาดไรนะครับ อาจจะปล่อยแปลงด้านบนก็ได้ ไป เอาคลิปนี้พอๆกันส่ำนี้ครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ